คราวนี้มีแผนชั่วอะไรอีกล่ะ
งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่า ขอต้อนรับสู่แดนนรก
ร่างของนายตอนนี้ไม่สามารถจะแปลงร่างได้อีกแล้วนะ ถึงยังไง ฉันก็ไม่คิดจะทิ้งชีวิตไว้ที่นี่
เราจะเอาแต่หวังพึ่งพลังของคุณฮิมยะไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
พบเป้าหมายเรียบร้อยกำลังดำเนินการจับกุมครับ
อย่าปล่อยฉัน
ไป
อย่าปล่อย
ปล่อยแล้วจะจับทำไมเรา
ปล่อยฉัน ปล่อยฉัน
นี่แน่จื้อ
เรียบร้อย
ให้ผมจัดการเอง ช็อตเลย
ช็อตเลย
ฮึบ เฮ้ย
เหมือนเดิมครับ
เฮ้ย ช็อตเลย ฮะ
ลองใช้วิธีฉายคลื่นสัตว์ประหลาดอีกสักรอบสิครับ
แต่ว่า
หากได้แปลงร่างเขาก็จะรอดเราใช้คลื่นสัตว์ประหลาดเป็นตัวล่อจะต้องเรียกพลังกลับมาได้อีก
เพิ่มระดับขึ้นไปอีก
ครับ อุ๊ย คือว่ามีคลื่นจากที่อื่นแทรกมาครับ
นี่ไงล่ะแสงพลังของเขา บันทึกคลื่นนี้เอาไว้ด้วยนะครับ
คุณฮิเมยะ
โคมง คิดจะแอบหนีไปสู้ละสิ ทั้งที่ตอนนี้ ร่างของนายแปลงร่างไม่ได้อีกแล้ว ร่างของนายบอบช้ำมากกว่าที่คิดนะ หากยังฝืนออกไปต่อสู้อีก ครั้งนี้นายอาจจะตายจริงๆก็ได้ ถึงยังไง ฉันก็ไม่คิดจะทิ้งชีวิตไว้ที่นี่ แต่ว่า บางครั้งคนเรามันก็ถึงคราวจำเป็น ที่ต้องทำ เอาเหรอ ถ้างั้นฉันก็จะไม่ขวางนายอีกแล้วนะ
คุณฮิเมยะ
ยอดมนุษย์อุลตร้าแมน Nexus ตอน ทางรักษา
かっこつけてるつもりで得意になって、大事なことは全部置き去りにしちゃって、自分で自分を苦しめている囚人。そんな僕にさよならとトランスフォーメーション。闇が怖くてどうする、あいつが怖くてどうする、足踏みしてるだけじゃ進まない。男なら誰かのために強くなれ、歯を食いしばって思いっきり守り抜け、転んでもいいよまた立ち上がればいい、ただそれだけできれば英雄さ。男なら誰かのために強くなれ、女もそうさ、見てるだけじゃ始まらない。これが正しいって言える勇気があればいい。ただそれだけできれば英雄さ。
คุณเนโกโร่จะมีเรื่องอะไรหรือเปล่านะ พี่เมยะ พี่เมยะ นี่ เดี๋ยวก่อนสิ พี่เมยะ
ถ้าฉายคลื่นสัตว์ประหลาดอีกรอบเนี่ย เขาก็จะสามารถหนีได้นะ แต่คงจะรู้แต่แรกแล้วสินะ ภาพโทรจิต
แต่คุณก็ได้ข้อมูลพลังแสงของเขาไว้แล้วไม่ใช่เหรอครับ
แล้วที่นี่มันคือที่ไหนกันเนี่ย
ไม่บอกหรอกให้งงพวกเราคือสมาคมค้นคว้าเรื่อง UFO ของทั่วโลกยังไงล่ะ
โอ้ยฉันกลับไปนอนบ้านดีกว่า
เดี๋ยวอย่าเพิ่งใจร้อนนะ
นั่นแหละสิครับ เรานับถือคุณมากเลยนะครับคุณเนโกโร่ครับ
นับถือ
นี่ครับและข่าวนี้ครับเราไปเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตทั่วโลกแล้วครับเป็นข่าวใหญ่เลย
อย่างนั้นเหรอ
แล้วเรายังมีข้อมูลอื่นๆจากเพื่อนในชมรมด้วยนะครับ ลองเบิ่งดูสิครับ
อ่านออกว่า
ออกสิ
มีคนค้นพบมนุษย์ต่างดาวขนาด30 เซนที่อเมริกาใต้ สัตว์ประหลาดในป่าลึกที่เกาะสุมาโทระ
เพราะข่าวที่คุณนำมาตีพิมพ์ทำให้เรื่องเหลือเชื่อพวกนี้ดูน่าเชื่อถือมากขึ้นจริงๆนะคุณเนโกโร่
พวกนำมาพูดเนี่ย ที่ข่าวฉันมันฟังดูไม่น่าเชื่อก็เพราะมีคนพูดนายแบบนี้ล่ะ
อย่าจับเสื้อ
โคมง
เกิดอะไรขึ้นกับคุณฮิเมยะกันแน่ ทำไมเขาไปอยู่ตรงนั้นได้
โคมง พร้อมแล้วใช่ไหม
ครับ ผมพร้อมแล้ว
ดีมากเลย ยานทุกลำให้รวมร่างเป็น Hyper Strike Chaser
รับทราบรับทราบ
รับทราบ เซตรวมร่างเป็น Hyper Strike Chaser
โล่งอกไปทีนะ ฟื้นแล้วเหรอ เมื่อวานน่ะฉันเกือบแย่นะรู้ไหม ต้องโบกแท็กซี่แล้วก็ลากเธอมาถึงนี่ ตอนแรกก็ยังลังเลว่าจะตามหมอดีไหม
ผมทำให้คุณต้องลำบากขอโทษด้วยนะ
เรื่องแค่นั้นน่ะช่างมันเถอะนะ แต่ว่าฮิเมยะ ทำไมถึงไปอยู่ที่นั่นได้อะ
สงสัยว่า ลึกๆแล้วเนี่ยผมคงจะคิดถึงที่นั่น ถึงได้ไปโผล่ที่นั่น
Hyper Strike Chaster มีลำแสง Overstorm ที่มีอานุภาพเท่าเทียมกับลำแสงของยอดมนุษย์อุลตร้าแมนเป็นการอัปเกรดอีกขั้นของปืนวานิเชอร์ ขอตั้งชื่อว่า Ultimate Vanisher
ยอดมากเลยมีพลังทัดเทียมกับยอดมนุษย์อุลตร้าแมนด้วย
ได้มาจากข้อมูลลำแสงพิฆาตของยอดมนุษย์อุลตร้าแมนใช่ไหมครับ
นี่ก็แปลว่า
เธอเข้าใจถูกแล้วล่ะโคโม มันคือข้อมูลที่ได้จากการทดสอบร่างกายของฮิเมยะจุนยังไงล่ะ
ทดสอบคุณฮิเมยะเหรอ ทำไมถึงกล้าทำแบบนี้ล่ะครับ
โคมง
แต่ว่า
ผู้การครับ ไม่นึกเลยว่า ทางท่านจะจับตัวฮิเมยะ เพื่อไปทำการทดลอง
แต่มันก็ส่งผลให้พวกนายมีกำลังที่แข็งแกร่งขึ้น
กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วที่เรารอดมาได้เพราะยอดมนุษย์อุลตร้าแมนนะครับเพราะฮิเมยะจุนเข้ามาช่วย ผมคิดว่าเรื่องนี้ผู้การเองก็น่าจะทราบดีนะครับใช่ไหม
แน่นอนฉันเองก็รู้ดี เพียงแต่ว่าที่ฉันทำไปเพราะอยากจะช่วยชาวโลก มันก็เหมือนพวกนายนั่นแหละ วันหน้าวาคุระ
รู้เรื่องป่ะเขาว่ามีคนหายไป3 คนแล้วอะ
แปลว่ามันต้องมีอะไรแน่นอน
มันแค่ข่าวลือนะจะมีจริงได้ไงไอ้สัตว์ประหลาดกินคนนั่นน่ะไม่มีหรอก
ไม่เสี่ยงอะไร
เฮ้ย แววว่ะเฮ้ย เฮ้ย
เสียงเหมือนสัตว์ประหลาด
เฮ้ยปากหรือไง เดี๋ยว
เฮ้ย ช่วยด้วย
เฮ้ย หมอ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว เนี่ยฮะ
ไอเดียที่1ตำแหน่ง723ที่โรงงานท่อส่งก๊าซ ตรวจพบคลื่นสั่นสะเทือนของสัตว์ประหลาด
ไนท์เรเดอร์เตรียมพร้อม
เดี๋ยวก่อนนะ ยังมีที่หนึ่งลงตำแหน่ง274พบคลื่นสั่นสะเทือนแบบเดียวกันครับ
สองที่พร้อมกันเลย
ยานเชสเตอร์ทุกลำพร้อมออกปฏิบัติการ เกตหมายเลข1เปิดแล้ว
เราจะแต่หวังพึ่งคุณฮิมยะอีกไม่ได้แล้ว ไม่ว่ายังไง พวกเราต้องลุยกันเอง
สัตว์ประหลาดตัวนี้ มันซ่อนตัวอยู่ใต้ดินอย่างนั้นเหรอ
ที่ฉันเจอมาฉันก็เล่าให้ฟังหมดแล้วไงเล่าเดี๋ยวนี้ตามพวกนายแล้ว ไม่อยากจะหวังอะไรมากหรอกแต่ก็เล่ามาเถอะที่จะฟัง
จะเอาเรื่องไหนก่อนดีล่ะครับ เอาเรื่องซาก UFO ที่มีคนเจอที่รัสเซียหรือซากศพมนุษย์ต่างดาวที่มีคนขุดพบ
หรือว่าจะเอาเรื่องคนที่โดน UFO จับไปแล้วก็โดนมนุษย์ต่างดาวฝังไมโครชิปในตัวแม่เรื่องนี้เด็ดเนอะ
ใช่
รู้ว่าจะเล่าเรื่องสัตว์ประหลาดดีหรือเปล่าอยากฟังไหมฮะ
เล่าเลย
สนใจละสิ ในครั้งแรกที่มีคนไปเจอสัตว์ประหลาดจากนอกโลกแบบจะๆคือเมื่อประมาณ20 ปี 4 เดือน 3 วันที่แล้วที่รัฐโคโลราโดในอเมริกานะ
และ
เดี๋ยว
มาต่อ
แล้วเมื่อข่าวนี้แพร่ออกไปมันก็ต้องมีการปิดข่าวกันยกใหญ่เพราะกลัวว่าผู้คนจะแตกตื่น <laughs> เรื่องนี้ก็เลยเป็นความลับมานานแล้ว
ในข่าวที่ได้มา70เรื่องจะมีสัก30เรื่องที่เป็นเรื่องจริงนะครับแต่ถ้าเราเชื่อซะหมดเลยเนี่ยวันๆผู้คนก็ไม่ต้องทำอะไรละ
แต่ก็ยังมีพวกเราที่ยังคงเชื่อมั่นว่าเรื่องพวกนี้มันต้องมีมูลความจริงมาอย่างแน่นอนแต่ว่าเราก็ไม่อยากจะ เปิดเผยตัวให้มันเปลืองตัวเลยครับ
พวกนายนี่นะ
หรอ
นากิโคมง ทางนั้นเป็นไงบ้าง
มาถึงตำแหน่ง723แล้วค่ะ
ทั้งสองจุดอยู่ไม่ห่างกันมากนะ แสดงว่าสัตว์ประหลาดมันต้องอยู่แถวๆนี้
รับทราบ
รองหัวหน้า ดูนั่น
โอ้ยช่วยผมด้วยครับ ช่วยผมด้วยครับ โอ้ย ช่วยผมด้วยขอร้องล่ะช่วยผมด้วย
บ้าเอ้ย
ที่ตำแหน่ง531ตรวจพบคลื่นสั่นสะเทือนแบบใหม่ คลื่นสั่นสะเทือนที่ตำแหน่ง274และตำแหน่ง723ตอนนี้ได้หายไปแล้ว กลุ่มของหัวหน้าวาคุระ ให้รีบไปดูที่ตำแหน่ง531เถอะครับ
รับทราบ ตกลงมันยังไงกันแน่เนี่ย
บันทึกรหัสลับ
ครับ
มิโซโรกิ คราวนี้มันมีแผนชั่วอะไรอีกล่ะ
งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่า ขอต้อนรับสู่แดนนรก
ไอ้โจช่วยด้วยแล้วไม่ตายอีกแล้ว
จะไปแล้วเหรอ ฉันเองอะ ก็ไม่รู้หรอกว่าเธอแบกรับภาระไว้หนักแค่ไหน สิ่งที่เธอเจ็บปวด อาจจะไม่มีวันจางหายไปก็ได้นะ แต่ว่า เธอจำเป็นต้องมีที่พักพิงทางจิตใจ ใช่ไหมล่ะ
ผมเอง ไม่อาจจะปกป้องผู้คนตั้งมากมายเอาไว้ได้ และในจำนวนนั้น ก็มีบางคนที่ต้องเอาชีวิต มาทิ้งเพราะผม ผมจะไม่ยอมให้ใคร ต้องมาเจ็บปวดเพราะผมอีกรวมทั้งคุณด้วย
พี่เมยะอย่าไปเลยนะ
รีบกลับไปก่อน เสร็จแล้ว ขอโทษ
เป็นห่วงเขาขนาดนี้เชียว
ไอ้ปล่อยช่วยด้วยพี่ปะโทยืนมองอะไรเล่าช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไปแล้วไปหมด
ถ้ายังฝืนออกไปสู้อีก นายอาจจะตายจริงๆก็ได้ แปลงร่างเป็นยอดมนุษย์อุลตร้าแมน Nexus
一度も嘘をつけないで、一度も後悔はしない。そんな日はあったから、あの日あなたに出会うまで、もう一人ぼっちじゃないで。 You are the only one 思わせてくれたのはそうあなただけよ。 Only one 飛び立てない私にあなたが翼をくれた。そして私を自由にしてくれたよね。 When I close my eyes I can feel you あなたがいるそれだけで風が吹くたび地球が笑ってる気がするよ。目の前にあなたがいなくても目を閉じればいつだってそばに感じられる。飛び立てない私にあなたが翼をくれた。そして私に愛をしてくれたよね。 When I see heaven shining in your eyes 夕立の後の空に笑顔二つ重ねて大きな虹が咲く。